สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ช่วงนี้เดินไปไหนๆก็มีคนบ่นว่าอากาศร้อนนะคะ ก็ ร้อนมากนี่ก็ส่งผลให้ทุกท่านได้มีอาการปวดหัวและเวียนศีรษะนะคะ ก็วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับท่าน ที่ ชอบแชมพูสมุนไพรนะคะ แชมพูสมุนไพรเนี่ยดิฉันมาแนะนำก็คือสูตรสปาเย็นนะคะเหมาะสำหรับท่านหญิงแล้วก็ท่านชายเลยสูตรสปาเย็นเนี่ยอพอสระไปแล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลายเพราะว่ามันก็จะมี กลิ่นอโรมาสปานะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำให้ดูนะคะก็คือตัวนี้นะคะเป็นแชมพูซึ่งมีสมุนไพรนานาชนิดที่อยู่ในนี้นะคะปกป้องรากผมให้แข็งแรงลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะแล้วก็แก้คัน นะคะแก้รังแคป้องกันการเกิดรังแค เพราะช่วงนี้อากาศร้อนเราก็ควรใช้สูตรสปาเย็นนะคะ ส่วน เมื่อเราสระผมเสร็จแล้ว <clears throat> ถ้าผมไม่มีปัญหาเส้นผมไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็ใช้ครีมนวดเนี่ยนวด สระแล้วนวด นะคะแต่ก่อนนวดเนี่ยดิฉันอยากจะแนะนำตัวหนึ่งก็คือล้างสารพิษดีท็อกตัวนี้ค่ะใช้ดีมาก พอสระเสร็จแล้วสองครั้งถ้าเราสระเองนะคะสองครั้งเราก็ใส่ สมุนไพร ไพรสดเฮิร์บเนี่ยนะคะทั่วศีรษะแล้วก็นวดขึงให้ทั่วไม่ต้องล้างออกนะคะเสร็จแล้วเราก็ใช้ครีมนวดนวดตามได้เลยแต่ครีมนวดเนี่ยดิฉันแนะนำให้นวดเฉพาะปลายผมเท่านั้นนะคะเพราะว่าช่วงร้อนเนี่ยอย่าไปนวดถึงหนังศีรษะมันจะไปอุดตันและทำให้คันได้ แล้วกรณีที่ลูกค้า ผมเสียล่ะคะเมื่อผมเสียมากๆเนี่ยผมยาวที่เสียเนี่ย เราจะมาใช้ตัวแค่ครีมนวดไม่ได้ก็แนะนำอย่างนี้ค่ะ ใช้ยาสระเหมือนเดิม ใช้ ไพสดเฮิร์บดีท็อกหนังศีรษะไม่ต้องล้างออกเราก็นวดปลายผมด้วย hair scrub balance คือนวดแค่ที่ปลายเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเชือกพันธะแกนแล้วก็มีกลิ่นหอมอโรมาสปาเช่นกันอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ผมแห้งเสียนะคะค่ะ แล้วก็ เมื่อสระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราไม่ลืมที่จะใช้อาหารผมใบยะนางนะคะ หรือ Hair Repair Serum อันนี้หนึ่งเดียวจริงๆเลยนะคะที่คิดค้นมาสำหรับลูกค้าที่ผมแบบไม่มีน้ำหนักนะคะ สำหรับท่านชาย ขวดเดียวก็คงจบ แต่ท่านหญิงเนี่ยผมยาวเราก็อาจจะมีมากมายอย่างนี้อย่างที่แนะนำนะคะ วันนี้ก็คงแนะนำในเรื่องของแชมพูสูตรสปาเขาเรียกว่าผ่อนคลายสระแล้วก็เย็นศีรษะ เข้ากับสภาพอากาศในปัจจุบันนี้ก็คือร้อนนะคะแต่ท่านใดที่ มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสภาพหนังศีรษะหรือเส้นผมก็ทักมาหาเฟซดิฉันได้นะคะผลิตภัณฑ์ทุกตัวในแบรนด์แฮร์สปาไทยท่านได้สั่งได้ทุกร้านเสริมสวยที่เป็น dealer เป็นตัวแทนหรือทุกศูนย์ทั่วไทยหรือทักมาหาดิฉันนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมามาแนะนำต่อนะคะว่าสูตรแชมพูใดเหมาะกับผมเส้นใดผมท่านใดบ้างนะคะขอบคุณนะคะ